เหยียบปลาดุกนะครับ ดีไม่ทิ่มขาเอา หลุมดักปลาครับ
จบ จบ
นี่ เธอจะใช่
เดี๋ยวเธอจะทาย
เริ่มจ้อง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเริ่มจ้องมาติเลย
ตื่นนอนมาก็มาหาดูหลุมดักปลานะครับ โอ้ ปนิ่ง นิ่งนะ ขับกะทิไอ้นี่ โอ้โห ดูครับ ช่างหนิง <laughs> เพิ่งตื่นครับผม
นู่นเริ่มจ้องติด
แน่มือปนิ่ง โอ้โหครับ แน่นเลยครับผม ฝั่งนี้ก็มาเต็มเลยนะครับ พวกปลาหมอครับ
สวิงดู
สวิง สวิงดูเลยปนิ่ง สวิงดูได้เจียน
เอ๊ะ ดู
โอ้ แน่นจริงครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่มาแน่นหลุมเลยครับ ปนิ่งมา ยึด ยึด ยึด
คุณบางกี่สร้างเอ้ย เตรนเองดับ เด็กตรันไป
อยู่ปะน้อย ไตร
มานะมวยเด้บางตัว
นะปนิ่ง เคย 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 ฟ้าสว่างมาก็เริ่มเลยนะครับผม จะนับนะ จะนับนะ เอานะ แน่นอนเลยปนิ่ง อาเซียนจะนับ ทมนะ ทมนะ <laughs> ระดับเซียนหนิงแล้วครับ เหม็น ยกเอาบอกเขี้ยวแล้วแต่ โอ้ ขับกะทิเลยครับผม จะนับนะ โอ้ เจียนไตรเน่งหลวง เจียนไตรเน่ง ไอ้ตา เหยียบปลาดุกนะครับ ดีไม่ทิ่มขาเอา หลุมดักปลาครับ
จบ จบ
นี่ เธอจะใช่
เดี๋ยวเธอจะทายเอง นี่แค่หลุมดักปลานะครับ น้ำที่สระยังไม่แห้งนะครับผม เอาแค่หลุมดักปลาไปก่อนครับช่วงนี้ โมปนิ่ง จะโม โอ้ ชบ ชบ แต่มัดใหญ่ ใหญ่ตรงนั้น
บิด
<laughs> หน่วยมันถาไม่หรอก นี่ มหาศาลเลยครับผม
ว่าปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป
หมูแม่งเสือกแพงแดกปลาไปก่อนครับผม เซียนหนิงเซียนปลาบอยจริงๆครับ จะนับไม่เตียนหลวง
มาเจียนเลย
มาเจียนเตียนนี่หนู
อยู่เจียนลื่นบางโม
นะ
เจียนผม เจียนนี่เล็กเด้ง
ไม่ทันเลย
ประจุเลย
จะนับนะมือ อารอบัดอารอ
เยอะปะ
อารอบัด
เจียนน่ะเจียนหดเล็กเจียนเล็กเลี้ยงมาเล็ก
บอก
บะเลี้ยงเดี๋ยวจะได้ จะได้ไปชังเลย
เตียนมันขัดเจียเลย
ลองย้อนนี่ต่อเลย
โอ้แม่
สิบ
กูดักติดกระ
เจียนដូចនេះ បានប្រើយើង
นู่นไงเจียงโนบีท เยอะจริงครับผม
เจาะเลย
เจาะเลยมาครับคุณนิง
ดีไม่โดนขาได้
แต่เวียนตะแนงมุยเนอะตะแนงทมมุย
ตริก เมื่อย
ระวังเจอไง กินนับหน้าคุณนิงเอ้ย นี่แกขุดหลุมดักปลานะครับ เมื่อคืนก็จับกันทั้งคืนอยู่แล้วครับ พากันพักนอนประมาณคนละ 2-3 ชั่วโมงตื่นเช้ามาตกใจเลยครับ นู่นไหน ตอนไหนกี่โมงนะเจริญต่อไป ใส่สวยๆเลยครับ
ติดกระยิง เคย เฮ้ยบอ ใจกันเอา ใจนี่ใจเรามัน มันเนี่ยเนาะ
แนงแนงแนงนิ่งแนง
បាត់ចូល
นู่นแนง <laughs> นู่นเวีย ลวกจะนับ นี่แค่กระโหลกเนอะ
មានមួយសុំ
เดี๋ยวรูปผมเหรอ
មានមួយសុំតក្រាញ់សុំពីតក្រាញ់ចាប់តក្រាញ់មើលចេះលក់
อันนี้
អណា
กระញ់គេសាំងមុនចេះเลยจับអាក្រាញ់ មុនចេះ
គេ សាំងមុន ចាប់តក្រាញ់មុនអា
ត្រូវហើយចុះត្រូវហើយ
ទុក្រោយឈប់
ត្រូវហើយចុះត្រូវហើយ
តែមិនគ្រប់គីឡូទេ
หน่อย ถ้าเรื่องแบบนี้ไว้ใจเซียนหนิงเลยนะครับ เรื่องปลาหมออย่างนี้ โอ้แต่ปลาหมอโคตรเยอะเลยครับ นู่นนู่น อ๋อมือเขาวิ่งด้วย มาดูหลุมฝั่งนี้กันบ้างครับผม ปลาหมอกับปลาดุกเลยครับโซนนี้ ปุนิงมือ ระวังระวังจึงเนอะปุนิง โอ้ยช่อนน้อยครับ ลุกจำดูเฮ้ย ระวังจึงนะ โอ้ยมาดะเจียลตรานี่ นี่แตรนี่ แตรตอน อู้ นับหนา หลุมฝั่งนี้เป็นโซนปลาหมอนะครับ นั่นน่ะ ชวนเราตะบันแดลวะมุด เฮ้ยโมจะนับนะ นู่อาพงรถโมแปรขนมจอกนี่หมด อามาดโมดอลตอนไว้ปรามนี่ เดี๋ยวดักตอนจะให้ทำตัวเลี้ยง จะนับนะ สุดเลย ร้าน ฮะ เฮ้ยดับมั้ง เฮ้ย โอ้โหมหาศาลจริงครับปลา
ตัวโจด
ฮะ
ตัดเรื่องตัวโจด
หน่วย ดุนอกเลย น้ำเตียง
นี่ดูจกหมด
โอ้โห ซุกอยู่ในพงหญ้านะครับงูนี่
จกหมด
โอ้ เยอะจริงครับ สวยนี่ แกงตะมัดให้ โดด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  หนูให้เบียร์ปูนิ่งสุดยอดมาก ฝั่งสระสูบน้ำยังไม่แห้งนะครับ
ไว้ก่อนครับ จับตามร่องน้ำ
จับตามร่องน้ำก่อนครับ โอ้โห เริ่มแสดงแล้วครับ ขนอง ตัวใหญ่ครับปลากรายเลยครับตรงนี้ น้ำเริ่มแห้งปลาก็เริ่มโดดแล้วนะครับ ปลาก แต่จังหวะจะเริ่มคลั่งมั้ยหรอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ